สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนพันธุ์ไม้ขอนำเสนอชวนชมดอกสวยคลาสสิกนะคะ ต้นนี้ชื่อซิม่อนนะคะ ชวนชมออกดอกให้ชมตลอดปีนะคะ ซิม่อนเลี้ยงง่าย ออกดอกไว ดอกโต ดอกดก สวยงามมากนะคะ การปลูกเลี้ยงชวนชมทำไม่ยากเลยนะคะ การปลูกดินปลูกจะประกอบด้วย ดินหมักใบก้ามปู ผสมกับกากมะพร้าวสับนะคะ ปลูกและเราก็บำรุงดูแลต้นเขาโดยใช้ปุ๋ยออสโมโค้ทสูตรเสมอ 13 13 13 นะคะ ใส่ปุ๋ยทุก 3 เดือนนะคะ การรดน้ำวันละ 1 ครั้งนะคะ หรือดูตามสภาพดินถ้าเผื่อมีฝนตกนะคะ ดินแฉะก็ไม่ต้องรดนะคะ เขาเป็นไม้ทนแล้งได้ดีนะคะ แล้วเขาก็จะออกดอกให้ดูสวยงาม ถ้าใครยังไม่มีชวนชมซิม่อนหามาเลี้ยงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอแค่นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
请你多爱我一点。